ขี่รถเลาะไปจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 7 เนาะจ้ะเนาะ 7 กันยา 2567 เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่พาน้องหาอยู่หากินอีกคือเก่า ในแบบในฉบับยายบัวลาจ้ะพี่น้องจ๋า วิถีอีสาน วิถีชนบทเนาะพี่น้องเนาะ กะขอบบุญขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมยายบัวลาในช่องยูทูบ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายบัวลา มากดติดตาม กะขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำกันจ้ะพี่น้อง หากบ มาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า วิธีหากบยายบัวลาจ้ะพี่น้อง ด้วยไม้วิเศษหรือว่าไม้มือยาวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นกบน้อยกบนาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นกบนากบใหม่ เอาบักหล่าจกออกมาเบิ่งลูก นี่จ้ะ หัวกำลังเขียวๆ อยู่จ้ะพี่น้อง กบนากบใหม่ ไปจ้ะ ตัวแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง หากบง่ายๆ ด้วยไม้มือยาว ย่าง เอาเลย ได้บ่ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ตัวที่สอง ซิด เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ หากบง่ายง่าย คันมีกบเด้อจ้ะพี่น้อง จกลูกหล่า ตัวที่สองจ้ะ ตัวที่แรกบ่ได้ตบให้เบิ่ง ยายบัวลาเตรียมกล้องบ่ทัน อันนี้กบเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเขียดอีโม่เด้อพี่น้องจ๋า นี่ กบน้อยกบใหม่ ใส่ถุงจ้ะ เอาเลย เอาเลย นั่งเซยอยู่น่ะ เอา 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 บ่ได้จ้อย เรียบร้อย นั่งเซย เข้าแล้วลูก ยก ตัวที่สามจ้ะ จกมาเลยลูก โอ้ย บักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องตัวนี้ สองตัวปนอิ่มจ้ะรุ่นนี้ เรียบร้อย ยก จกเลยลูก ตัวที่สี่จ้ะ เรียบร้อย ยกลูก นั่นละ นั่นแล้วจ้ะพี่น้อง ตัวที่ห้าจ้ะ ยกเลยจ้ะ ใส่เลย เรียบร้อย ยกลูก ยกเขาแล้ว นั่นละ ใส่เลย เรียบร้อย เข้าบ่เข้า
อุ้ยหลุด
หลุด ว้าว หลุด หลุดหม่องใด
หลอดดาก
เอ้า ยกเลย เข้าแล้ว ยก นั่นละ คุบ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ยกเลยลูก เข้าแล้ว
สิตาเหลือก
โอ้ สิทธิ์ <laughs> สิทธิ์ พ่ออ้อมแล้วตัวจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อุ้ย ลัดหน้า ลัดหน้า ดักหน้า ดักหน้าเทิงๆ บ่ได้จอย มาแล้ว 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 เรียบร้อย ยก เข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ได้แกงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ ได้หลายเติบจ้ะพี่น้อง ไปซ้ำนี่จ้ะพี่น้องจ้า ไปคราวเดียวไปพอได้กินได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ยายบัวลาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้า ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบบุญขอบคุณทุกการรับชม ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม เข้ามากดติดตามยายบัวลาทางช่องยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ จากพี่ลาน้องจ้ะ จุงกะ สวัสดีจ้า